เป็นช่างภาพแล้วนะอันนี้
ชักกี้ ชักกี้โอ้ยชักกี้
นี่เอเซนนะคะ วันนี้เจอคุณเจต คุณเจตค่ะ บีบเขา ฉันชอบ ขอบคุณค่ะพี่คิม นี่มาดูข้างในกันว่าเป็นอะไร นี่ ของฝากจากสุราษฎร์ธานี นี่จ้าทั่ว เอาทั่วมาฝาก แล้วก็อันนี้อะไรนะ โมจิ <laughs> ภาษาใต้วิบัติมาก ขอบคุณครับ
ไม่ปิด
ไม่ล่าสุดอะไปฉันไปกองถ่ายมาของมิกอะเจอมิกใช่ไหม
ที่ขึ้นระยอดป่ะไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
ไม่กองถ่ายพี่อ้ำพี่มิกทองระยานี่ไปกองถ่ายมา
ไปหาพี่อ้ำ
ไปถ่ายงานไปสัมภาษณ์แล้วก็เหมือนแบบเวลาเห็นมิกเขาพูดถึงโบเขาจะพูดแบบโบโบ
โบโบ
โบ
ฉายา
น่ารักมากแบบโบโบไปกินข้าวเดี๋ยวผมไม่ทานครับผมไปกินข้าวกับโบโบอะไรอย่างเงี้ย